สวัสดีค่ะ ที่นี่คือขุนเขาคาเฟ่แอนด์แคมปิ้งนะคะ เต็นท์จะมีทั้งด้านบนนะคะ ที่นอนสัมผัสธรรมชาติกับต้นไม้ค่ะ แล้วก็ริมน้ำนะคะ สำหรับเราสองคนนะคะ วันนี้ก็เรานอนอยู่ริมน้ำนะคะ พักผ่อนกันสักพักหนึ่งแล้วเราก็เริ่มมาทำกับข้าวกินกันในช่วงเย็นนะคะ ไม่ หลังจากที่เรากินข้าวไปแล้วนะคะ เราก็เตรียมตัวเข้านอนกันค่ะ อันนี้เป็นเต็นท์ของเรานะคะ ที่อยู่ริมน้ำนะคะ เช้าแล้วอากาศดีมากเลยค่ะสำหรับเช้านี้นะคะ แล้วก็ได้ยินเสียงนกชัดมากๆค่ะ ธรรมชาติมาก มีคนบิดขี้เกียจแล้วหนึ่ง ก็สำหรับทริปนี้นะคะ เป็นทริปพักผ่อนง่ายๆชิลๆของเรานะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบที่นี่นะคะ ถ้าอยากมาที่นี่มาพักผ่อนนะคะ ง่ายๆก็มาได้เลยค่ะ ระยะทางแค่100กว่าๆกิโลนะคะ เดินทางจากกรุงเทพมา อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกค่ะ